ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม ตรงของวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับ ฝนเริ่ม ตกลงมานะครับฝนเริ่มตก ฟ้าแรงมากครับพี่น้องฟ้าแรงมาก ฝนก็ตกแต่ว่าไม่แรงผิดปกตินะครับฟ้าก็ เป็นแบบนี้แหละครับจังหวัดนครนายก ปกติจะแรงมากกว่านี้นะครับปกติจะแรงมากกว่านี้ถ้าฟ้าฝนตกอย่างนี้นะครับ ไม่มีลมนะครับพี่น้อง ไม่มีลมเลย ฝนก็หนาเม็ดเริ่มหนาเม็ด พอๆกับ เริ่มพอๆกับตอนเมื่อตอนกลางวันนี้แล้วนะครับ แต่เมื่อตอนกลางวันนี้ ฟ้าไม่มีนะครับไม่มีฟ้า แต่ตอนกลางคืนนี้มีฟ้านะพี่น้องมีฟ้าแล้วก็ ไม่มีลมตอนกลางวันก็ไม่มีลมนะครับ ฝนเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยหนาเม็ดขึ้นเรื่อย ตกมาตั้งแต่3 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ เป็นเวลา8 นาทีแล้วครับ8 นาทีตกมา8 นาทีแล้ว ถ้า อาการแบบนี้ คาดว่าน่าจะตกเยอะครับ น่าจะตกเยอะ เพราะว่า ฝนลงเสมอเม็ดเสมอเลยครับเม็ดเสมอแล้วก็ มีฟ้าเป็นระยะระยะ อย่างนี้ตามสถิติแล้วน่าจะตกนานนะครับ เมื่อตอนกลางวันตกไปแล้วครึ่งชั่วโมง กลางคืนนี้ ถ้าได้อีกครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง พรุ่งนี้หญ้า ตามในแปลง ในท้องนาเนี่ยหญ้าจะสดชื่นมากเลยครับ เพราะ ถ้าตกเวลารวมๆกันแล้วเป็นชั่วโมงนี้ได้น้ำเลยนะครับหรือว่าได้น้ำเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า นะพรุ่งนี้เช้าผมก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูว่าน้ำได้น้ำเยอะขนาดไหน ในบ่อในสระอะไรต่างๆโดยเฉพาะปลานะพี่น้องปลาผมในสระ ใจจะขาดอยู่แล้วครับใจจะขาดอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำหอกแห้งเหือดลงไปทุกทีทุกที ผมเอง เวลาเดินไปดูสระบ่อปลาก็ใจ ใจห่อเหี่ยวนะครับใจห่อเหี่ยวสงสารปลาครับสงสารปลาที่ จริงๆมันก็เป็นอาหารของเรานะแต่ตัวที่เราไม่ได้กินเขาครับ เขาก็ต้องมาตายด้วยตัว เงินตัวทองมาตายด้วย อะไรอ่ะ มาตายด้วยนก กาน้ำมาตายด้วยนก กระยางอะไรพวกนี้ นะแต่ถ้าได้ฝนอย่างนี้ช่วยนะครับพี่น้อง กลางวันครึ่งชั่วโมงกลางคืนนี่10 นาทีแล้วนะครับ กลางคืนนี้10 นาทีแล้วก็ถือว่า ถ้าตกอย่างนี้ อีกสักพักหนึ่งถึงแม้จะไม่หนาเม็ดไม่รุนแรง ก็ถือว่า ได้เลยนะพี่น้องอย่างนี้ได้น้ำนะครับได้น้ำ พี่น้องทางได้ยินเสียงไหมครับ ผมเอง วันนี้เย็นสบายเหลือเกิน ได้เลยครับ บ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับ ตกกันบ้างไหม ซันดาฟาร์มตกวันนี้กลางวันหนึ่งรอบ ช่วงกลางคืน3 ทุ่มอีกหนึ่งรอบของวันที่25 เมษายนบันทึกเอาไว้เตือนความทรงจำ บันทึกเอาไว้เผื่อ ปีอื่นเป็นยังไงเราจะได้มาเปิดดูนะครับพี่น้อง โอเคครับ พี่น้องไม่ต้องอิจฉาซันดาฟาร์มนะ แต่บ้านพี่น้องเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับสวัสดีครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ วันที่25 เมษายน พ.ศ. 2566 ฝนตกตอน3 ทุ่ม แล้วก็มาตกตอนที่ 1อีกนะครับ ตกเยอะมากฝนตกแต่ว่าไม่มีลมไม่มีฟ้า ไม่มีอะไรนะครับ ฝนตกอย่างเดียว ดูสิครับ ปักลูกๆผม <laughs> ที่เล่นน้ำลูกๆผมสบายเลยครับพี่น้องครับ บุ้งขึ้นเต็มเลย น้ำก็เยอะ แต่น้ำถ้ามันมากเกินก็เดนออกเดนลงไปนู่นครับเดนลงไปบ่อปลา บ่อปลาก็ชุ่มชื้นครับสบายมากเลยวันนี้ นะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดู บรรดาลูกๆผมก่อน อยู่กันแบบไหนไม่อยากลุกครับวันนี้ เขาไม่อยากลุกกันเลย ตอนนี้7 โมงแล้วนะครับเนี่ย7 โมง วันนี้ตื่นสายเลยครับ 7 โมงเลย นี่ครับพี่น้อง ดูความชุ่มชื้นครับ แปลงสมุนไพร ฟ้าทลายโจรก็ สดชื่นนะครับ นี่ลานตรงนี้ก็สะอาดไปเลยครับ ล้างไปในตัว นี่แปลงฟ้าทลายโจรครับ สดชื่น แปลงผักชี แปลง ตะไคร้หัวข่า ก็สดชื่นเลยครับ สุดยอดครับ ตกเมื่อคืนตก2รอบเลยนะครับ ตก3 ทุ่มกับตี 1แล้วก็ช่วงเช้าก็ยังมีโปรยปลายนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่าตกนะครับ นะดูลูกๆครับ เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว โอเคครับพี่น้องวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ วันนี้วันที่ 26 เมษายนนะฮะต่อเนื่อง 25 ฝนตกอากาศสดชื่นครับเช้าที่ซันดาฟาร์ม ไม่มีหมอกไม่มีควันอะไรแล้วครับพี่น้องมีแต่ความสดชื่น ต่อไปนี้ก็เดินหน้าหญ้างอกแล้วครับนี่เห็นสีเขียวขึ้นพรึบเลยครับ ถ้าฝนตกแค่วันเดียวอีกสีเขียวขึ้นเลย น้ำฝนมาช่วยชีวิตปลาในสระครับพี่น้อง ปลาที่จริง ถ้าไม่ตกมานี่อีกอาทิตย์เดียว นกกินหมดนะครับนกกินปลาหมด แต่ตอนนี้นะได้น้ำเพิ่มมาเยอะเลยครับ เนี่ยพี่น้องครับได้ที่ดินที่ถมใหม่ก็ได้อัด ความแน่นไปในตัวนะครับมีน้ำขัง เดี๋ยวควายก็จะเกลือกนะครับควายก็จะเล่นละพอควายเล่นก็ดินตรงนี้จะแน่นนะครับแน่น ทีนี้กว่าจะถมไปกว่าจะไม่ใช่กว่าจะถม กว่าเราจะทำอะไรก็ดินแน่นหมดแล้วปีหน้านะครับปีหน้าเราจะขึ้นโรงใหม่ ขึ้นคอกใหม่นี่เราก็ ดินตรงนี้ก็อยู่ตัวเลยสบายครับเดี๋ยวก็จะถมหน้าดินนิดหน่อย นะตอนนี้ปล่อยลูกๆลงไปกินน้ำไปแล้ว <laughs> เขาไม่ยอมกินน้ำที่รองไว้ให้นะครับเขาไปกินน้ำฝนใหม่ที่อยู่ในสระโน่นนะครับ แล้วก็ไปลงเล่นเกลือกโคลนกันนะเดี๋ยวก็ตัวขาวมาหมดเลยครับพี่น้องนะโคลนมันเป็นสีขาวด้วย เดี๋ยวก็เป็นควายเผือกหมดทั้งฝูงนะครับของผม <laughs> โอเคครับ พนักงานเจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันนะครับตอนนี้ หน้าที่ก็คือเช้านี้บดอัดพื้นดินที่ถมใหม่ ให้เข้ากับน้ำฝนที่ตกลงมา <laughs> นะฮะ เมื่อกี้มาไม่ทันนะครับฝูงใหญ่มานอนทั้งฝูงเลย ปรากฏว่าถ่ายไม่ทันแต่เอาละครับถ่ายทันแค่ 4-5 ตัวนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง นี่ครับหน้าที่ หลังจากฝนตกแล้วเราก็จะสบายใจอย่างนี้ครับเอาภาพบรรยากาศ ลูกๆมีความสุขเอามาให้พี่น้องดู อาหารการกินไม่ต้องห่วงครับ มีรองรับอยู่เต็ม ถึงแม้เราจะ ฝนแล้งไปไม่มีหญ้านะเราก็มีฝุ่นข้าวโพดครับพี่น้องครับนี่ แผนกที่คลุกเรียบร้อยแล้ว อัดทำงานเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมากินเกลือครับโน่นตัวนั้นยืนกินเกลืออยู่ เดี๋ยวบางตัวก็กินฝุ่นข้าวโพด เดี๋ยวพอกินตึงท้องแล้วครับพี่น้องพอตึงท้องเสร็จแล้ว ก็จะไป เล่นน้ำต่อครับไปเล่นน้ำต่อไปชนดิน หรือไปเกือกโคลนอะไรก็ว่าไปตามอัธยาศัย บางตัวก็ยืนให้ลูกกินนม บางตัวก็ลูกไม่มี <laughs> ลูกแยกตัวออกมาจากแม่เรียบร้อยนะครับลูกออกแยกออกมา บรรยากาศฝนตก เมื่อวาน3รอบนี้ทำให้ บรรยากาศที่ซันดาฟาร์มเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยพี่น้องครับเปลี่ยนจากความแห้งแล้งความร้อนนะครับกลายมาเป็นความชุ่มชื่นในบัดดลเลยครับกลายมาเป็นความชุ่มชื้นกลายมาเป็นพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์ไปเลยนะครับภายในข้ามคืน คืนนี้ ถ้าวันนี้น่าจะมีอาการอีกนะครับเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าแล้วครับเมื่อเช้าก็มีฝนโปรยปลายลงมาหน่อยๆนะครับพี่น้องแต่ไม่แน่ใจว่าเที่ยงนี้หรือว่าเช้านี้จะตกซ้ำมาอีกไหม โอ้ถ้าตกซ้ำมานี่ถือว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดยอดเลย นะลูกๆผมนี่ตอนนี้ไม่ปล่อยไปไหนแล้วครับปล่อยให้เดินอยู่ในพื้นที่46ไร่นี่แหละครับ46ไร่ พอแล้วครับไม่มีอะไรกินแล้วครับเดินออกกำลังกายเฉยๆเดินย่อยฝุ่นข้าวโพดเนาะ นี่ครับบรรยากาศซันดาฟาร์มวันนี้พี่น้องอย่าอิจฉานะครับเดี๋ยวส่งไปให้ครับสวัสดีครับ